สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สอง นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่อง เลขยกกำลัง ซึ่งก็คือแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง ขอไข่ข้อที่สอง จงหาผลลัพธ์ อ่ะ มาเริ่มกันเลยในโจทย์ข้อแรก ในโจทย์ข้อแรกก็คือ สี่กำลังสอง คูณ a ยกกำลังลบสอง คูณ สี่กำลังลบหนึ่ง เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ให้นักเรียนลอกวิธีทำนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์ลงมาเลยค่ะ หลังจากที่เราลอกโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ก็ทีนี้คุณครูจะให้เรามาดู ในจำนวนแต่ละจำนวน ทีนี้คุณครูให้ดูจำนวนแรกก่อน สี่ a สี่กำลังสอง ตัวที่สองนี้ a กำลังลบสอง ตัวที่สามคือ สี่กำลังลบหนึ่ง ทีนี้คุณครูจะให้เรามาจัดกลุ่มใหม่ค่ะ โดยที่ตัวที่เขามีความคล้ายกัน อย่างเช่นตัวนี้ สี่กำลังสองกับ สี่กำลังลบหนึ่งเนี่ยเขาคล้ายกัน เขาเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน คุณครูจะจับมาไว้เป็นกลุ่มเดียวกัน นะคะ ก็จะได้ว่า สี่กำลัง สอง คูณกับ สี่กำลัง ลบหนึ่ง อ่ะแล้วทีนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลือเจ้าตัวนี้ เหลือ a กำลังลบสอง เขาไม่มีกลุ่มก็ไม่เป็นไรเขียนเข้ามา เขามีตัวเดียวไม่เป็นไรลูกเขียนเข้ามาเลย ทีนี้ค่ะเรามา เท่ากับลงมาอีกหนึ่งบรรทัด เรามาดูในวงเล็บนี้ วงเล็บนี้ที่เราจะคิด สี่กำลังสอง คูณ สี่กำลังลบหนึ่ง เลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น สี่กำลังสอง บวกกับ ลบหนึ่ง อ่ะ ตัวหลังลอกเขามาเหมือนเดิม ทีนี้เด็กๆดูนะคะ ตัวแรก ตัวแรกเราจะได้เท่าไหร่ สี่กำลังสอง บวกลบหนึ่ง สองบวกลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง ก็กลายเป็น สี่กำลังหนึ่ง นั่นก็คือ สี่นั่นเอง ซึ่ง จะกลายเป็น สี่คูณ a กำลัง ลบสอง เขียนให้สวยงามค่ะ จะได้เป็น สี่ a กำลัง ลบสอง หรือถ้าเกิดว่า เราไม่อยากจะให้เลขชี้กำลังของเขาเนี่ยติดลบ เราก็ใช้สูตร จากสูตรที่คุณครูเคยให้ไปว่า นี่จากสูตรนี้ จากสูตรนี้ a กำลังลบ n เท่ากับ หนึ่งส่วน a กำลัง n จากสูตรนี้เลยลูก นี่นี่นี่โอ้ย วงกลมไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ อ่านจากสูตรนี้ ให้เราลองมาใช้ จะได้ว่าอะไรคะ ดังนั้น สี่ กับ สี่ คูณ a กำลังลบสองก็จะได้ว่า สี่ ส่วนด้วย a กำลัง สอง แบบนี้นะคะ เสร็จข้อนี้เป็นที่เรียบร้อย อ่ะเราไปดูข้อต่อไปกัน ในข้อต่อไปข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่า สองกำลังลบสองคูณ a กำลังสี่ คูณ a กำลังลบห้า เขียนวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนข้อที่แล้วเลย ข้อนี้เราก็มา จัดกลุ่มของเขาให้เหมือนเดิม ก็คือว่า อ่ะคุณครูลองดูแต่ละตัว สองกำลังลบสอง a กำลังสี่ แล้วก็ a กำลังห้า นี่เจ้า a ตัวนี้ สองตัวนี้เขาเหมือนกัน เขามีฐานที่เหมือนกัน เราจับเขามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เราก็เขียนต่อไปเลยว่า สองกำลัง ลบสอง ตัวนี้เขาไม่มีกลุ่ม ไม่เป็นไร เขียนเขาไว้ข้างหน้า จัดกลุ่มก็คือการใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บให้เขาค่ะ เป็น a กำลัง สี่ แล้วก็ a กำลัง ลบห้า ทีนี้ เรามาทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตัวที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บเราก็ลอกมาเหมือนเดิม a กำลังสี่ กับ a กำลังลบห้าคูณกัน ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ ก็กลายเป็นสี่กำลัง ก็กลายเป็น a กำลังสี่ บวกกับ ลบ ห้าแบบนี้ สี่บวกกับลบห้าได้เท่าไหร่ลูก อันนี้ลบสองเขียนมาเหมือนเดิม สี่บวกกับลบห้า ก็ได้ลบหนึ่งก็เป็น a กำลัง ลบหนึ่ง นะคะ ซึ่ง อันทีนี้เท่ากับ จะได้เป็นเท่าไหร่นะ เราเรามาเปลี่ยนใช้สูตรเดิมที่คุณครูเคยให้เมื่อกี้ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นี่เผื่อใครลืมแต่คุณครูเขียนให้ดูอีกรอบ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n แบบนี้ อันนี้คือสูตร ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนค่ะ a กำลังลบสองก็จะได้ว่า หนึ่งส่วน สองกำลังสอง คูณกับ หนึ่งส่วน a กำลังหนึ่งซึ่ง a กำลังหนึ่งเราก็เราไม่เขียนกำลังหนึ่งนะคะอันทีนี้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ข้างล่างคุณครูที่ไม่พอคุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้น้อยๆตัวน้อยๆก็จะกลายเป็น ทีนี้เราจะ ใช้ การคูณเศษส่วนนะคะการคูณเศษส่วนก็คือ ตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วน ดังนั้นในข้อนี้ หนึ่งก็คูณกับหนึ่งตรงนี้หนึ่งก็คูณกับหนึ่ง สองกำลังสองก็คูณกับ a ก็จะได้ว่า หนึ่งคูณกับหนึ่งได้หนึ่งลูกส่วน สอง กำลังสอง คูณ a ก็ได้ สองกำลังสอง a หรือหรือหรือ หนึ่งส่วน สี่ a นั่นเอง แบบนี้นะคะพอดีว่าตรงนี้ตรงที่คุณครูเท่ากับมาเนี่ยคุณครูที่ไม่พอ ถ้าเกิดเป็นไปได้ ให้หนู ตรงนี้ตรงนี้ที่ครูเท่ากับมาตรงนี้คุณครูที่ไม่พอ ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้หนูเขียนเท่ากับต่อลงมาตรงนี้เลยนะคะนี่ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยสำหรับข้อนี้เราไปข้อต่อไป เรามาดูกันในข้อที่สามนะคะโจทย์บอกว่าสามกำลังลบเจ็ดคูณ y กำลังสองคูณสามกำลังแปดแล้วก็คูณ y กำลังลบหนึ่งทีนี้วิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์เลยค่ะ เมื่อลอกโจทย์เสร็จแล้วเราเท่ากับ ทีนี้คราวนี้เรามาพิจารณานะลูกนะ ใน ในโจทย์ข้อนี้ข้อที่สามเนี่ยเขามีจำนวนที่เหมือนกัน อะไรเหมือนบ้างอ่ะคุณครูดูนะสามกำลังลบเจ็ดเขาคล้ายกับตัวไหน นี่เขาคล้ายกับสามกำลังลบแปดคล้ายกันยังไงเขามีฐานที่เหมือนกันก็คือฐานสาม อันนี้นะคะ อ่ะทีนี้เหลือสองตัวเหลือสองตัว เหลือ y กำลังสอง กับ y กำลังลบหนึ่งนี่สองตัวนี้เขาก็คล้ายกัน สองตัวนี้เขาก็คล้ายกันดังนั้นคุณครูจะจับกลุ่มเขา โดยให้ตัวที่เขาคล้ายกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันดังนั้นในวงเล็บแรก ในวงเล็บแรก จะได้ว่า สามกำลังลบเจ็ด คูณกับสามกำลังแปด วงเล็บปิดคูณด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บที่สองค่ะเราก็จะได้ว่า y กำลัง สองคูณด้วย y กำลังลบหนึ่งแบบนี้วงเล็บปิดทีนี้เท่ากับลงมา ในวงเล็บแรก จะได้เท่าไหร่เอ่ย สามกำลังลบเจ็ดคูณสามกำลังแปดก็จะได้สามกำลังลบเจ็ด บวกกับ แปด วงเล็บที่สองค่ะก็จะเรียกว่า y กำลังสองบวก ลบ หนึ่ง สองบวกลบหนึ่ง คุณครูใส่วงเล็บด้วยเพื่อความไม่งง เดี๋ยวครูเขียนใหม่ให้มันสวยงาม ลบหนึ่ง แบบนี้นะคะทีนี้เรามาทำต่อ สามกำลัง ลบเจ็ดบวกแปดลบเจ็ดบวกแปดลูกลบเจ็ดบวกแปดก็ได้หนึ่งก็เป็นสามกำลังหนึ่งแต่เราก็จะไม่เขียนกันสาม สามยกกำลังหนึ่งก็คือสาม ตัวต่อไปค่ะคูณ y กำลังสองบวกลบหนึ่ง สองบวกลบหนึ่งก็จะได้หนึ่ง ซึ่งกำลังหนึ่งเราก็ไม่เขียนเหมือนกันก็จะได้สามคูณ y หรือ สาม y ข้อนี้คำตอบก็คือ สาม y ค่ะเสร็จเรียบร้อยทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้แบบฝึกหัดไปอีกสองข้อก็คือข้อสี่กับข้อห้าให้พวกหนูๆทำกันเองนะคะ อ่าวันนี้ก็ คุณครูทำให้ดูด้วยกันทั้งหมดสามข้อค่ะแล้วเดี๋ยวรอแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ สวัสดีค่ะ